เราลุ้นเพศก่อน มาดูเพศก่อนแล้วกัน อ๋อก็อยู่ชั่วหน่อย อันนี้เป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
เดี๋ยว ผู้ชายเดี๋ยวต้องทำให้มันชัดก่อนมันไม่ชัด เห็นตรงท่อตรงนี้ไหมท่อนี้คือสายสะดือเด็กนะ
ค่ะ
ตรงนี้จูเด็กอยู่ตรงนี้ มันอยู่ใกล้กับสายสะดือเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยจูอยู่นี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูชัดกว่านี้ มันดูง่าย
หนูคิดว่าเป็นผู้หญิง
เห็นขาเขาไหม
ค่ะ
นะกระดูกต้นขา หัวเข่าเป็นขานะเห็นเท้า
ค่ะ
เด็กนะนี่นะเท้าของเด็ก อันนี้ข้างขวา
ขอดูจูอีกรอบหน่อย
เดี๋ยวก่อนเขายังไม่ให้ท่าที่เราดูง่ายๆ เดี๋ยวให้เขาดิ้นหน่อยนึงเพราะตอนนี้ยังเห็นยากอยู่
ค่ะ เด็กก็ดิ้นบ่อยนะ
เดี๋ยวท่าเขาตอนนี้ให้เขาหมุนท่าเขาก่อนให้หมุนตัวหมุนอะไรก่อน
อ๋อค่ะ
มันยังเห็นไม่ชัด สายสะดือเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆจูเนี่ยจูอยู่นี่ เห็นจูอยู่นี่ไหม แล้วสายสะดือมาอยู่แถวเนี้ยมันบังอยู่
อ๋อ
เนี่ยมันบังตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เห็นไม่ชัด อันนี้พอได้ เนี่ยจะดูรู้เรื่องไหมเนี่ยนี่จูอยู่นี่นี่ เห็นไหมนี่จูอยู่นี่นะมีถุงอัณฑะอยู่ตรงนี้นะนี่จูอยู่นี่
ที่โผล่มานะคะ
อันนี้ไปดู อันนี้เราก็วัดทั่วๆไปของเด็ก อันนี้คือน้ำหนักเด็ก 386 กรัม 3 ขีดครึ่งกว่าๆนะอายุ 20.6 สัปดาห์ไอ้น้อง
ค่ะอาจารย์
เธอแป้งใช่ไหมแป้งไปเตรียมคนไข้อีกคนหนึ่งเบียไบโอมาเราจะเตรียมเครื่องวัชนอทัศาไว้แต่อย่าเพิ่ง
อ๋อหนูเตรียมไว้แล้วค่ะ
แต่อย่าเพิ่งเรียกคนไข้นะ
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จคนนี้แล้วเดี๋ยวค่อยๆเรียกเขาไปเตรียม
ค่ะ
มันไม่รู้เขาแค่ปรึกษาหรือว่าจะตรวจหรือเปล่าไม่รู้เราไม่รู้ นี่ใบหน้าของเด็กนะ เห็นแขน นะตรงนี้เป็นจมูกของเด็ก อันนี้เป็นจมูก อันนี้เป็นปากของเด็ก เราดูมาดูแขนเขา ดูแขนดูมือ อันนี้มือขวา มือขวาอยู่นี่ นิ้วมือ อยู่ใกล้ๆศีรษะนะ
ค่ะ
ดิ๊กดิ๊กตุ๊กติ๊กนิกอย่างเงี้ย
เกา
เนี่ยไม่ได้เกา
อ๋อ
แต่ว่าขยับนิ้วเขา
มองขยับ
นิ้วโป้งอยู่นี่นะ แล้วก็ที่เหลืออีก4 นิ้ว ครบอันนี้ครบ นิ้วโป้งอยู่นี่นะแล้วก็เนี่ยชี้กลางนิ้วก้อยนะครบหมด5 นิ้ว อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างล่าง อีกข้างหนึ่งแขนอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่างโน้น แขนไปสุดที่ไหนเนี่ย
ไม่ยอมให้ดู
นี่ มืออยู่ตรงนี้นะเห็นนิ้วมือตรงนี้ไหม
<laughs> ค่ะ
อย่างนี้
เขานอนขดตัวอยู่ค่ะ
ตัวเขาทับแขนเขาอยู่
อ๋อตัวนะ
นี่ไงตัวตรงนี้เขาก็ติ๊ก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 อย่างเงี้ย นี่อันนี้เป็นนิ้วมือ นิ้วมือเล็กๆเนี่ยครบเลย5 นิ้วนะตรงนี้นี่4 นิ้วอันนี้นิ้วโป้งอีกนิ้วหนึ่ง
ค่ะ
นะอันนี้ครบก้ามือสองข้างครบละ อันนี้เดี๋ยวไปดูที่ขา อันนี้ขาซ้าย นี่ขาขวา นี่ขาสองข้างนะฮะนี่ขาซ้ายกับขาขวา แล้วก็เท้าเด็กนี่เท้าข้างหนึ่งเห็นไหมฮะนี่อันนี้น่องเขา
ค่ะ
นะแล้วนี่ ขาอีกข้างหนึ่งอยู่นี่แล้วเท้าอยู่นี่ นะข้างหนึ่งงอเข่าอีกข้างหนึ่งเนี่ย
เหยียดอยู่
เหยียดมาเหยียดขา อันนี้เป็นฝ่าเท้าเห็นไหมเป็นฝ่าเท้านะ นี่เป็นเท้า อันนี้ ถ่ายรูปเป็นตัวอย่างให้ดู และกระดูกสันหลัง ผมมาเช็คดูโครงสร้างใหญ่ๆเขา เนี่ยกระดูกต้นคอกระดูกสันหลัง
ตัวใหญ่
นะกระดูกก้นกบ นะปกติหมดเลยสบายใจได้คนนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ เป็นเด็กผู้ชายที่ปกตินะ ขาแขนเท้านิ้วมือโอ้ยปกติหมดเห็นชัดหมดเลย นี่นิ้วมือ มานิ้วโป้งอยู่นี่นะแล้วนี่อีก3 หรือ 4 นิ้วที่เหลือ
ค่ะ
นี่5 นิ้วอันนี้ชัดเลย อันนี้หัวใจ เรามาดูหัวใจกันหน่อย หัวใจมี4 ห้อง อันนี้2 ห้องล่าง2 ห้องบนนะอันนี้ลิ้นปิดเปิด ดีอันนี้เป็น ปกติ นี่สรุปแล้วคนนี้ปกติทุกอย่าง
ค่ะ
รกเกาะอยู่ด้านหลังมดลูกนะรกอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นรก ก็ปกติดีอ่ะ